สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ มื้อนี้นะครับ บ่าวแฟง พาท่านผู้ชมออกเดินทางมาที่ ศาลดอนปู่ตานะครับ ประจำบ้าน หนองสปานะครับ ท่านผู้ชม ตอนนี้เดินทางมาฮอดมาถึงแล้วนะครับ เดินทางมากับสาวปุ่มคือเก่าแล้วครับ นะครับ สาวปุ่มกำลัง ทำความสะอาด ปัด กวาด ให้ปูเพิ่นนะครับ สวัสดีพี่น้องแน่
สวัสดีค่ะ
อ่าครับ
ปัดกวาด ศาลให้ปู่เพิ่นจักหน่อยก่อนค่ะ
แมนครับ ท่านผู้ชมเสียดายอย่างเดียวครับ เพิ่นล็อกไว้นะครับท่านผู้ชม แต่ว่ากะ บ่ใช่ปัญหาเนาะ แม่นบ่สาวปุ่ม
แม่นค่ะบ่ใช่ปัญหา
เออ
เราสามารถ มาขอ ขอโชคขอลาภ
ครับ
นำปู่เพิ่นได้คือเก่าค่ะ
แม่นครับ นี่ครับ ศาลดอนปูตานะครับ
ค่ะ อั่น ถ้าเกิดว่าอันนั้นเนาะ
นี่ครับเป็นล็อกไว้ครับนี่
มัน
ครับ
คันเพิ่นบ่ล็อกเนาะบ่าวแฟง
แมนครับ
เราก็ อั่น จะได้ภาพสวยสวยเนาะ
โอ้ยนี่แหละครับ หวังว่าจังสันนะมันก็ล็อกไว้โอ้บ่มีกุญแจนะครับท่านผู้ชม
อืมบ่เป็นหยังค่ะ เพิ่นบ่ถิ้มกุญแจไว้นี่บ่น้อ <laughs>
แมนครับ มาขอต่องวดนะครับท่านผู้ชม แม่นบ่ครับผม
ลมลม แม่นค่ะ
แต่ว่าเข้าเพิ่งมาเที่ยแรกเนาะ
เรามาเทื่อแรก
เออ ครับท่านผู้ชมนี่
ขอ ของวดวันที่สองพฤษภาคมหกแปดเท่านี้ล่ะค่ะท่านผู้ชม
แม่น ครับผม
มาเทื่อแรกค่ะ
อ่า
ตามหาศาลใหม่ๆ
ครับผม
ให้ท่านผู้ชมค่ะเราจะได้มี ศาลใหม่ๆเข้ามาในคลิปเราเนาะบ่าวแฟง
ครับ เนี่ย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายๆหม้อง
แม่นครับ
ค่ะ
นะครับ
เสียดายแต่หม้องเดียวนี่ล่ะ
แต่ว่า เพิ่นบ่มีสื่อสารบ่ฮะศาลศาลก็ฮะ เพื่อถามมันชาวบ้านเพิ่นน่ะ
เพิ่นว่าศาลนั่น ศาลปู่
ศาลเนี่ยก็ ศาลปู่ ปู่ตา
เพิ่นแต่ว่าศาลปู่ตาเราก็บ่ได้ถามชื่อเพิ่น
อืม
อืมเราก็บ่ได้ถามชื่อเพิ่นน่ะนะเรามีแต่เราไปถามเพิ่นเพิ่นก็ว่าอั่นศาลปู่อยู่หม้องนี้ศาลย่าอยู่หม้องนี้จั่งซี้นะเว้า
ครับ
เพิ่นอั่น เพิ่นบอกเรา เราก็
ครับผม
เราก็ลืมถามชื่อเพิ่นแต่เราก็อั่นเอิ้นในความเข้าใจเรานี่ล่ะเนาะ
แม่นครับ ครับ
เอิ้นเอาโลดว่าเป็นศาลปู่ตา
ครับผม
อืมศาลปู่ตาเอาก็ได้เราเราเอิ้นแบบนั้นล่ะค่ะ
โอเคครับ สาธุเด้อปู่ มื้อนี้ลูกหลานบ่ได้มารบกวนบ่ได้มาลบหลู่ มื้อนี้ลูกหลานมา ขอโชคขอลาภ ขอเลขเด็ดจากปู่เด้อครับนี่ครับ
ศาลใหญ่ดี
เบิ่งเพิ่น เบิ่งปู่เพิ่นนั่งโอ้ยครับ
ท่านั่งปู่เพิ่นเนาะ
อ่านั่งปู่เพิ่นนี่ เบิ่งครับโอ้ยครับบรรยากาศก็ร่มนะครับ ร่มเย็นวีวีครับท่านผู้ชม มาแฟง ถ่ายกล่อง
คือมัดคอมา
แผ่นไปตั้ง ครับนี่
มัดไว้เสาดีกว่าเนาะ ไปมัดคอมาเดี๋ยวมันมาหายใจบ่ออก
เมียนครับเอาครับท่านผู้ชม มาจุดธูปบอกกล่าวปู่ไปโน้นกันครับ เดี๋ยวบอแฟงตั้งกล้องก่อนครับ ครับ สวัสดี ท่านผู้ชมอีกรอบนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
เฮาก็สินั่ง นั่ง
นั่งอยู่ข้างนอกนะครับ
นั่งอยู่ทางนอกค่ะนั่งกดโจทย์เนี่ยจักหน่อยเด้อค่ะ
เพราะว่า เพิ่นล็อกไว้ครับท่านผู้ชมน่าสิเป็นจำนะครับเพิ่นล็อกไว้นะครับเพื่อความปลอดภัยเนาะบ่ว่ากันครับ เดี๋ยวเราเตรียมของไว้นะครับ
เฮาเอาเป็นอันคันหาเอาเนาะ
เมื่อเอาเป็นเป็นข้างหาเอาครับ
คันหาเอา มันบ่สะดวกในการ จุดธูปจุดเทียนเฮาเนาะค่ะ
แม่น
มันติดเพิ่นล็อก
ซึ่ง มันก็ล่มผมเนาะมันก็อันตรายแม่นบ่
แม่น
เออ
แฮ่งเห็นในข่าวว่าไฟไหม้ศาลอยู่เนาะค่ะ
แม่น
เฮาก็อั่นรักษาความปลอดภัยช่วยกันเนาะค่ะฟืนไฟคุมื้อนี้
แม่น ครับ
มันอันตรายเนาะ
แม่นคันมันใหม่มามันก็
อืม
เฮาก็บ่มี รับผิดชอบมันก็ยากแม่นบ่ล่ะ
แม่นเฮาบ่มีแรงรับผิดชอบค่ะ
แม่นครับ
ปลอดภัยทั้งเจ้าของปลอดภัยทั้งเพิ่นนี่ล่ะค่ะนำกัน
ครับ
ขออนุญาตเด้อโอ้ลมเย็นดีเนาะ เสียดายคันเพิ่นบ่ล็อกนี่เนาะเฒ่าแบบว่าเฮานี่โอ้ได้เข้าไปข้างใน
มึงครับล่ม ล่มแห้งครับท่านผู้ชม ล่มแห้งเนาะ
แต่เฮาบ่ทันมาก็บ่ลม
แม่นห้องมหันล่มโลด
เฮามาลม บ่เชื่อก็ต้องเชื่อเด้อค่ะเพราะว่า
ครับสาธุเด้อปู่อืม
เนาะ สาธุค่ะปู่สาวปุ่มนี่เชื่ออีหลีเด้อค่ะแนวจั่งซี้มันเป็นสิ่งที่เฮาแนมบ่เห็นเนาะค่ะเฮาเฮาบ่ลบหลู่เฮาบ่ว่ากันของของหมู่นี้นะคะมันขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะ
แม่น แม่น
ผู้ใดสิมองว่าโอ้ยมันงมงายซุมนี้บ่ค่ะเฮาบ่เว้าให้กันเนาะ เฮาเฮามา
เป็น ความเชื่อไผความเชื่อมั่นนะครับอืม
แม่นเนาะเฒ่าเฮามาเฮามาจั่งซี้เฮามาหาปู่เพิ่นเฮามาด้วยใจเนาะค่ะ
แม่นครับ
ผู้ชมเฮามา เฮามาขอโชคขอลาภเฮามาขอตัวเลขเนาะค่ะท่านผู้ชมเฮาก็ มาด้วยแรงศรัทธาจิตศรัทธาของเฮาเนาะค่ะเฮามา เฮาเคารพเพิ่นเฮาบ่ได้ลบหลู่เพิ่นเนาะค่ะ
ครับ
เนาะ
แม่นครับครับผม
อืม นั่นล่ะ
เดี๋ยวมาแฝง เสียงเลขธูปนะสาธุเด้อปู่มื้อนี้ลูกหลานมาหาปู่ ครั้งแรกนะปู่
ครั้งแรกก็ขอให้ป
เออัขอให้ปังๆนะปู่เด้
งๆเลย เอาปังๆเลยเด้อปู่เด้อ
อ ให้เข้าสามตัวตรงๆเลยเด้อปู่เด้อเบิ่ง
คุณน่ะ เบิ่งตาปู่เพิ่นแนมเบิ่งเฮา
สาธุเด้อครับมึง มาแฝงเสียงเลขธูปกันครับ
ลูกหลานก็ได้ขันห้ามาค่ะ
หยิบออกมาเด้อปู่เด้อหยิบ หยิบออกมาจะได้ตัวใด
ขัน ได้ยาสูบคำหมากคำโพมาให้ปู่นำ
เอา ครับ ปู่หยิบมาให้เด้อครับบานนี้ ได้มาแล้วครับ นี่ครับ
สามตัวตรงๆแม่นๆมาโลดเนาะ
อืม ก็ไฟปะ
นี่อยู่เด้
ต้องบจุดเนาะ ท่านผู้ชม
เฮาอั่น บ่จุดธูปจุดเทียนแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมยก
แม่นเตรียมขันหา
ยกขันห้าเอาโลด
ขันหาให้เพิ่นเลยนะครับ แล้วก็ห้ามกดจุดตะเลขถูกกับพ่อนะครับเพราะว่ามันล่มแล้วก็ อันตรายนะครับ
เฮาอั่นเข้ายากพร้อมหั้นล่ะ
แม่นครับมันเขายากพร้อมนะครับ ฝากท่านผู้ชมเด้อครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแฟงกับสาวปุ่มเด้อครับ
ค่ะ
เป็นกำลังใจให้ เด้อท่านผู้ชม
เป็นกำลังใจ
คนเบิ่งก็ยังบ่ทันมีนะครับ
เฮ็ดช่องใหม่
เฮ็ดช่องใหม่ครับบ่มีคนรู้จักนะครับ ฝากเด้อผู้ใดเขามาเห็นก็เลย
ป๊าดเห็นเบา อ่ะ ทางพุ่นเป็นวัดแม่นบ่
แม่นเป็นวัดคือกัน
พุ่นน่ะ พระอันนั้นเด้นั่นแนมไปนั่นเนาะ ผมเห็นเป็นพระธุดงค์เด้นั่น พอเพียงเห็นคือกันบ่พุ่นพุ่นวัดเนาะ เฮาออกทางพุ่นได้บ่ มันมีทางสอดบ่
มีมี เข้าเข้าเลื่อยไปนี่ขึ้นไปค้างเรียนนี่
เขาไปออกขางโรงเรียนหรือแม่นบ่คะ
เมือน
อืม
สาธุเด้อปู เอาให้ตรง
ตรงตรง
ตรงๆนะปูให้ตรงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลวันที่สองนี่ให้ตรงๆเด้
สามตัว ตรงตรงปังปังปังปุริเยไปเลยเด้อค่ะ
อครับ
ปูเด้อสาธุ
เอาครับ นี่กับขนมนี่เด้อปูกินพร้อมบอกพร้อมนะปูเด้อครับ เอานี่นะครับ ขนมน้ำนมนะครับ น้ำเปล่าน้ำแดง
ถ้าเอาไว้นี่ก่อนแล้วเนาะไว้นี่ล่ะยังเห็น
เออนี่แหละครับ
ไว้นี่ล่ะ
เอาครับบัดนี้
เขาบ่ต้องจุดดอกเขา
เข้าบจุดแล้วนะครับ
เขาบ่จุดเนาะค่ะ
แมน
เขาจุดแต่เลขทูปให้แล้วเฮามันนั่นโลด
ครับ เอานะครับมันนี้
มาเฮา
สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โพธิมหิสกะอิทธิพุนะอิทธิสโต อิทธิวายโย เอหิมะมะนะกาโลสะสุมัง อุเยอเย อุอากาสะ นะโมพุทธายะ สาธุ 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 สาธุเด้อปู่มณีลูกหลานบ่าวแฝงชาแนลนายสิทธิศักดิ์ทุ่มวันกับสาวปุ่มนางสนมพรโคดเครื่องมณีมาขอโชคขอลาภขอเลขเด็ดจากปู่ศาลดอนปูตาประจำบ้านจำปานะครับ เฮ้ยแม่นบ่บ้านน้องสปาครับท่านผู้ชมบ้านน้องสปาว่าแฟงก็จำผิดครับขอโทษขออภัยด้วยปูเด้อ ให้เลข
เนาะ
คือสามตัวตรงๆเด้อปูบ่เลขทูบกับเลขปิงปองเด้อปูเด้อ
อืม
หยิบใส่ใส่มือผู้ที่ใดผู้ใดที่จับในกล่องสลากนะสุกใส่อยู่ใส่ให้มันตรงกับเลขทูปปูเลขปิงปองปูเด้อสาธุ
แม่นอยู่เนาะ
อ่า
ให้ให้มันมาน
ให้มันหมาน
ให้คนซาคนลือ
แม่นให้คนซาคนลือ
ให้เลขแม่น
แมนครับคนที่ได้ลังมาทำบุญ
อืมลังมาหาปู
ลังมาหาปูเนาะครับสาธุเอาท่านผู้ชม
สาธุเด้อปู
อืมนี่ครับ เอาว่างไว้นะครับ แล้วก็นี่นะครับ อืมนะครับเอาครับปันนี้
เดี๋ยวอันนี้เนาะ
เดี๋ยว
สาวปื้มขอจับ
อ่าฮะ
ปิงปองรอบนี้
คลิปนี้เอาให้
คลิปนี้ให้ให้สาวปื้มจับเนาะค่ะโอ้
ให้สาวปุ่มลองเบิ่ง มาตามตามต่อกับอันเลขปิงปองนะครับบัดนี้
อืมเลข
อ่า
ปิงปองเฮาค่ะ
ครับผม
จะจับงวดวันที่สองพฤษภาคมหกแปด
เดี๋ยว เดี๋ยวอันแฟงอันขออัญเชิญก่อนเลยบ่
ได้ได้เอา
เอา เดี๋ยวมาแฟงขอทำพิธีอัญเชิญปูมาจับเลขปิงปองนะครับสาธุโอมอัญเชิญทูติยัมปิอัญเชิญตาติยัมปิอัญเชิญลูกหลานขอเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดอนปูตาแห่งนี้นะครับได้ออกลงมาจับเลขปิงปองสามตัวอยากให้ออกตัวไหนสุกใส่มือลูกใส่มือหลานให้เข้าสามตัวตรงๆเด้อปูเด้อสาธุเอา
ค่ะ สาธุนำกันค่ะ
เอาเอาเด้อปูเด้อ
หยิบใส่รถเนาะเคลียร์เคลียร์ใส่มือลูกแล้วเนาะเคลียร์ใส่มือลูกมือหลานโลดปู
เออเคลียร์ เคลียร์เด้อปูเคลียร์ใส่มือลูก
อืมเคลียร์ใส่หยากกระดีดออกมาโลด
เออ
<laughs> เอาเนาะค่ะ
เอา อยากให้ออกตัวไหนก็เคลียร์ใส่เด้อปูเอาบาดนี้เอาสาธุเอา
อืม สาธุรวยรวยรวยนำกันเด้อสาธุพ่อแม่พี่น้อง
เอาบาด เอาครับอันนี้
เดี๋ยวเอาทางนี้มันจะบังเอาค่ะ
เอาครับเอา
นะ
เอา
นั่นตกออกมาอีหลีแล้ว
บ่ต้องจับแล้วคนคนเคลียร์ให้แล้วครับโอ้ย
ตัวได้ล่ะ
เอาครับบัดนี้
ตัวได้ละเท่า
เอา หมายเลขสี่ครับ
นั่นหมายเลขสี่
หมายเลขสี่ครับมัน
อืมมาบัดเอารวยรวยรวยเด้อปูเด้อ
เอาครับบัดนี้ ตัวที่สองครับเอา
ลูกแรก
แรกส่งออกเด้อบัดนี้
ลูกแรกเพิ่นฟงออก
เอา
ตัวที่สองเลขแปด
เอา
เลขแปดค่ะ
เลขแปดครับ
อ่ะตัวที่สามห้าบาทเลขห้าเอามัน
เอา เอาสี่แปดห้า
มันคือ สี่แปดห้าแปดห้านี่มันออกงวดก่อนแล้ว
สี่แปดห้า
อืม
อืม
คันเฮามางวดก่อนนี่เฮาได้เลยเด้แต่ว่าก็บ่เป็นหยังอีหยังก็เกิดขึ้นได้เนาะ
โอ้ย ครับ ท่านผู้ชมอ่า
แม่นแม่นค่ะอิหยังก็เกิดขึ้นได้
เอาบาทนี้ครับได้เบิดแล้ว
เลขปิงปองเฮาได้สี่แปดห้า
อ่า ครับสาธุเอาครับ
อืมสาธุเนาะค่ะปู่
สี่แปดห้าหรือแปดห้าสี่ก็ได้นะครับ
อืม อืม
อ่า
เฮาเอาจาก
จากล่างขึ้นบนก็ได้นะครับ
บน บนลงล่างล่างขึ้นบนก็ได้เนาะค่ะ
แม่นครับขันว่าเลขสี่ห้าแปด
ค่ะ
เท่ากับ
แปดห้าสี่
เออ
ค่ะจังซี่ก็ได้ล่างขึ้นบนบนขึ้นล่างกลางสีเฮาเฮาแล้วแต่เฮาสิตัดเลนเนาะค่ะ
แมน
แม่นค่ะ
อ่าคันผู้ใดเขามาเห็นนะครับ
อืมเอาบัดนี้ฮ้อนฮ้อน
เอาครับบาดนี้
ฮ้อนค่ะเฮาจะรวยไปนำกัน เลขธูปเฮามาสองตัวแล้ว
แม่นมีเลขบ่เลขฟ้านี่ศูนย์หก
ใช่
นี่ศูนย์หกคือศูนย์เก้าเลขฟ้าขวดน้ำกับ
เข้ากัน มันเลขหกกับเลขเก้ากับเลขเดียวกัน
อันนี้อันนี้สองสี่หนึ่งครับนี่เลขฝาเดี๋ยวบาวแฟงจะพายเบิ้งนะครับ
เลขฟ้า เลขฝาขวด
เลขฝาขวดน้ำแดงนะครับ
น้ำ ที่เอามาถวายปู่เพิ่นค่ะตัวนี้ศูนย์หก
ครับ
หกกับเก้าเป็นเป็นเลขเดียวกันเนาะค่ะ
อืมเดี๋ยวเรามาถ่ายท่านผู้ชมเบิ้งนะครับแล้วก็
อันนี้เท่าใดเกาะ
อันนี้สองสี่หนึ่ง
สองสี่หนึ่ง
เออเดี๋ยวบาวแฟงจะเอา
เออนี่สองสี่หนึ่ง
เอากล้องเข้ามาถ่ายไกลๆให้เบิ้งนะครับแล้วก็ที่ภาคกันถ่ายบรรยากาศนะครับ
รอบๆ
ครับนี่ครับเลขฝาขวดน้ำนะครับนี่สองสี่หนึ่งนะครับนี่
อืม
อ่าเห็นปะ
ชัดเนาะเท่าเนาะ
ชัด เพื่อเป็นไห้นะครับนี่ฝาน้ำแดงนะครับนี่ฝาน้ำแดงนี่ศูนย์หกนะครับนี่ศูนย์หก
เห็นมาอัน
เห็นไหมอ่ะง่ายๆนะ
เออเห็น
ศูนย์หกนะครับนี่นะครับ
ปลาขวดนี่ก็ออกดีเด้
แมนครับ
เพราะว่าเฮาเอามาถวายเพิ่นเนาะ
นี่นะครับนะครับศาลปู่ตานะครับ
เสียดายอีหลีเนาะ
หนองสปานะครับนี่ท่านผู้ชมเสียดายครับนี่เพิ่นล็อกไว้ครับเขาก็เลยบ่ได้เห็นปู่ตาใกล้ๆนะครับ
อยากเข้าไปกราบเพิ่นข้างในเข้าไปบ่ได้
แม่นครับ บ่เป็นหยังครับเดี๋ยวบ่าวแฟงผ้าสำรวจรอบๆศาลจักหน่อยนะครับ
ค่ะ
ในระหว่างที่เขารอเลขถูกท่านผู้ชมบรรยากาศนะครับ
ศาลเพิ่นอันนั้นศาลเพิ่น
ร่มรื่นดีนะสาวผมเนาะ
แม่นค่ะร่มรื่นดี
อืม
ศาลเพิ่นใหญ่ต้นไม้เพิ่นหลายพร้อมก็เลยบ่ค่อยร้อน
แม่นครับหลังคาเนี่ยบ่ค่อยฮ้อนนะครับมื้อนี้นี่ครับเดี๋ยวสีไทยให้เบิ่งเต็มๆศาลนะครับนี่ครับบรรยากาศท่านผู้ชมนี่นี่นะครับเป็นจังซี่นะครับศาลดอนปูตาหนองสปานะครับนี่ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวบ่าวแฟงจะพาไปทายศาลแม่ย่านะครับบัดนี้อันนี้ศาลปูตาอะไรจะบ่าวแฟงจะพาไปทายศาลแม่ย่าอีกนะครับนี่นะครับเป็นไงครับผมร่มรื่นนี่เนาะ
ร่มรื่นค่ะร่มรื่นดี
ครับ
เมื่อกี้ก็ทำความสะอาดศาลให้ปู่เพิ่นค่ะ
แมน ปัดกวดเลยเด้อท่านผู้ชมมาขอก็ต้องมาทำความสะอาดให้เพิ่นพร้อมนะครับนี่ครับเป็นบริวารนะครับบริวารปูเพิ่นนะครับนะครับนี่อีกฝั่งหนึ่งครับอ่าเอาครับท่านผู้ชม
แม่นสาวปุ่มกับ สาวปุ่มกับปัด ค่ะ
เข้าไปเบิ่งเลขธูปนำกันครับเลขธูปใหม่เบิดแล้วครับ เอาครับบานนี้มาครับบานนี้เลขธูปใหม่หมดแล้วนะครับ เบิ่งท่านผู้ชมบานนี้ นะครับเลขธูปใหม่เบิดแล้วครับท่านผู้ชม
ชัดๆเลย
ชัดเลยครับนี่ เบิ่งครับนี่ นี่ครับเก้าสามเจ็ดนะครับนี่ แตกล่างครับ เลขธูป
อืม
แตกล่างด้วยนะครับ เก้าสามเจ็ดนะครับ หรือหกสามเจ็ด ก็ได้นะครับหรือว่า เก้าสามหนึ่ง หกสามหนึ่งก็ได้นะครับ ท่านผู้ชมนี่
แล้วมันแล้วแต่อันเขาจะตัดเลขเนาะ
แมน ครับท่านผู้ชม
เลขเลขเก้ากับเลขหกก็คือตัวเดียวกัน
หรือว่าสิเอา เอาตรงๆก็ได้นะครับนี่เก้าสามเจ็ดก็ได้ครับ
ค่ะ
หรือเขาจะ เจ็ดสามเก้าก็ได้เนาะสาวปุ่มเนาะ
แม่นค่ะ
เออ
เอาเอา
ไหน
เท่า
ยัง
สามเจ็ดนี่ เลขทะเบียนรถเฮาเด้
เลขทะเบียนรถเฮาสามหก
เลขทะเบียนบ่รถเฮามันก็มีทั้งสามทั้งเจ็ด
เออ
เจ็ดเจ็ดสามหกค่ะ
อ๋อ
เจ็ดเจ็ดสามหกค่ะ
ออกดูอยู่ด้วยครับ
แม่นเลขทะเบียนรถเฮาน่ะออกดู
แมนครับออกดูดูครับ ครับท่านผู้ชม
มันนั่นมันบ่ตรงแต่ว่ามันก็มีสามเจ็ด
แมนครับเดี๋ยวบ่แฟง เรื่อง ผ้ายืดกล้องเข้าไปท้ายนาปูตา ไปไก่น้ำกันครับ เสียงอีหยังร่นมือหนึ่งหัน
ก็แก๊กโลด
อืม
เดี๋ยวพาท่านผู้ชมเข้าไปเบิ่ง
นึงนึง
เบิ่งเบิ่งอันปู
เราฟังจะพาเข้าไปเบิ่งโอ้ล่มครับ
ก็แก๊กโลด
ล่มท่านผู้ชมดูคุณนะ
อืมสาธุเด้อปู่เด้อเลขธูปมันหมานแม่นๆตรงๆเด้อปู่เด้อ
โอ้ล่มแห้ง เลขทูบใหม่เบิดในล่มมาแล้วครับคุณ เห็นบ่ครับ
สาธุสาธุ
สาธุเด้อปูให้เข้าตรงๆปู ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวบ่าวแฝงผ้าไทยเบิ่งหน้าเพิ่นชัดๆครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมนี่ เบิ่งหน้าตาปูเพิ่นชัดๆนะครับนี่ โอ้ยสาธุเด้อปู ให้เข้าตรงๆเด้อปูเด้อเลขธูปเลขปิงปอง เอาอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ครับนี่ นะครับท่านผู้ชม เบิ่งบริเวณข้างในศาลนะครับเข้าเข้าไปบ่ได้นะครับ
แต่ว่าเราก็มีความพยายามในการถ่ายมากๆค่ะ
เออ ครับผม เอาสำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวแฝงกับสาวปุ่ม ขอตัวลาไปกับศาลดอนปูตาหนองสปาด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแฝงด้วยเด้อสาธุ สวัสดีครับ